คลิปนี้จะเป็นคลิปเปรียบเทียบเอา zip pouch ทั้งหมดของ Alpaka เนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละใบเนี่ยมันมีจุดแตกต่างยังไงบ้าง เพราะว่ามีคนถามมาเยอะเลยว่าตัวนี้ตัวนั้นมันต่างกันยังไง เพราะว่ามันมี zip pouch หลายใบมากๆสำหรับ Alpaka นะถ้าเป็นเพาเนี่ยมันจะมีเยอะมาก แต่ว่าณวันนี้เราเอาแค่ตัว zip pouch ซึ่งเป็นกระเป๋าลักษณะเนี้ยมาให้ดูว่าอ่ะตัวไหนเป็นยังไงแตกต่างกันยังไง เวลางงจะได้ดูคลิปนี้แล้วก็เข้าใจเลยก่อนอื่นเรื่องสีผมบอกงี้ก่อนสีเนี่ยมีเยอะมากๆกว่าที่คุณเห็นตรงนี้เยอะมากๆเลยน่าจะเป็น 10 สีได้เลยเพราะฉะนั้นสีเนี่ยอยากให้คุณดูในเว็บไซต์นะหรือว่าทักถาม LINE @iLoveToGo เข้าไปว่าเออตอนนี้มีสีอะไรบ้างเพราะว่าแบรนด์ Alpaka เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่แบบมีสีใหม่ๆเติมเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วบางทีบางสีมันเป็น limited มันก็มีหมดไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูแล้วชอบแล้วคุณอยากเลือกสีเนี่ยเข้าไปดูในเว็บ www.ilovetogo.com/shop หรือจะถามไปที่ LINE @iLoveToGo ก็ได้ว่าอ่ะตัวนี้รุ่นนี้มีสีอะไรบ้างอะไรเงี้ยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่คุณดูอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นสีใหม่หรือว่าสีเดิมมันอาจจะไม่มีละอ่ะประมาณนี้โอเค วันนี้เราเอาหลายใบมาให้ดูนะ ผมจะไปแบบเร็วหน่อยเพราะว่าทุกใบเนี่ยต้องบอกว่าเคยรีวิวไปหมดแล้ว ถ้าจะไปดูละเอียดเรื่องผ้าเรื่องฟีเจอร์เนี่ยผมอยากให้ไปดูคลิปแยกย่อยของแต่ละตัว ซึ่งเรามีรีวิวไว้หมดแล้วประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบแบบให้เห็นความแตกต่างละกันอ่ะมันจะมีซีรีส์แรกที่มันจะหน้าตาคล้ายๆกัน แล้วก็งงที่สุดก็คือไอ้3ตัวนี้ ก็จะมีตัวนี้ก็คือ Alpaka Zip Pouch ซึ่งก็จะเป็นตัว original เลยแหละ มันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยแล้วก็มีช่องให้ใส่เหรียญข้างในเป็น RFID box อะไรเงี้ยข้างในมีช่องแบ่งอะไรเงี้ยสามารถใส่บัตรเครดิตได้อะไรเงี้ยนะแล้วก็มีช่องตรงนี้ ผ้าข้างในเนี่ยบางอันก็จะเป็นสีส้มบางอันก็อาจจะมีสีเทาอะไรเงี้ยนะจริงๆตรงเนี้ยเขาจะไม่ได้มีตัวนี้มาให้นะ อันนี้คือตัว mail part ของ Hub Keychain เขาซึ่งคุณต้องซื้อแยกนะสำหรับตัวนี้มันถอดออกได้แบบนี้ เนี่ยจริงๆตัวกระเป๋ามันจะมาแค่นี้ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ไปซื้อแยกมา แล้วก็มาติดเข้าไปได้ปึ๊บเข้าไป เนี่ยแบบนี้ ติดเข้าไปปุ๊บเวลาคุณไปซื้อมาส่วนมากมันก็จะสามารถซื้อพร้อมไอ้ตัวนี้ได้มันก็ติดอย่างนี้ อันนี้ก็เอาไปหนีบกับที่ต่างๆได้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเอาไปหนีบ ประมาณนี้โอเค อันนี้คือ zip pouch ปกติเรื่องผ้าเรื่องอะไรเนี่ยก็อย่างที่บอกลองไปดูกันเนี่ยอย่างอันเนี้ยตัว zip pouch เหมือนกัน แต่ว่าข้างในเนี่ยอาจจะเป็นสีเทาแบบนี้ ตัวถัดมาเป็น Zip Pouch Pro ไซส์มันจะเหมือนกันเลยไซส์ของมันก็คือเนี่ยความกว้าง 13 เซนความสูง 8.5 แนวเนี้ย 8.5 เหมือนกันหมดเลยทั้ง 3 ตัวเนี้ย dimension เดียวกัน Zip Pouch Pro คือตัวนี้กับ Zip Card Holder คือตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะมีช่องข้างหน้าโผล่มาตรงนี้เห็นไหมมันจะมีช่องข้างหน้าโผล่มาแบบนี้นะเหมือนกันเลย 2 อัน ใส่พวกหมิดพับใส่อุปกรณ์ tool อะไรของคุณได้ประมาณนี้แหละ ส่วนจุดที่ต่างกันก็คือด้านหลัง ให้ดูถ้าเป็น Zip Pouch เวอร์ชันปกติข้างหลังมันจะไม่มีช่องอะไรละ แต่พอเป็นใน2ตัวนี้ Zip Pouch Pro กับ Zip Card Holder จะมีกระเป๋าด้านหลัง แต่ต่างกันก็คือระยะของมันถ้าเป็น Zip Pouch Pro เนี่ยช่องของเขาเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าไม่เท่าเป๊ะนะ ก็คือเอาไว้ใส่อุปกรณ์ได้เหมือนกันแหละ คุณก็ไปหาอุปกรณ์ที่มันพอดีช่องมาใส่ได้ประมาณนี้ พอมันเป็นของ Zip Card Holder แบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอช่องเนี่ยมันจะปรับให้ช่องอันนึงเนี่ยมันใหญ่พอให้คุณสามารถใส่บัตรได้ใส่บัตรเครดิตแบบเนี้ย เท่านี้เลยนี่คือความต่าง เพราะว่าอย่างอื่นอ่ะมันก็เหมือนกันหมดเลย และไอช่องด้านบนอ่ะมันก็จะเป็นช่องเล็กๆนะ ซึ่งคุณก็อาจจะต้องใส่พวกปากกาหรืออะไรที่มันแบบสั้นๆ เล็กๆหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้คือ Zip Card Holder ซึ่งก็จะมีช่องด้านหน้าเหมือนตัว Zip Pouch Pro ต่างกันแค่ช่องด้านหลังเนี่ยมันจะมีช่องหนึ่งที่สามารถใส่การ์ดเข้าไปได้ มันก็เลยเรียกว่า Zip Card Holder แต่ข้างในก็จะเหมือนกันหมดเลย เรื่องของ Layout อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ใส่ของได้เหมือนกันหมด มีช่องแบ่งข้างในเหมือนกัน ช่องข้างหน้าก็เหมือนกันอันนี้ก็คือ 3 ตัวนี้ซึ่งมีความงงงวยกันมากที่สุดในบรรดาตระกูล Zip Card ของทาง Alpaka ทีนี้มันก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งมันก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันแหละ แต่อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่ามันแตกต่างก็คือว่าตัว Zip Clutch ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบ ขายดีแบบสุดๆ ตลอดเวลา สิ่งที่มันต่างกันไปแน่นอนมันก็คือว่าเป็นไซส์นี่แหละ เพราะนั้นมันจะชัดเจนอยู่แล้ว แล้วมันก็มีสายคลัชแบบนี้ให้ด้วยให้เราใส่ ซึ่งมีรีวิวอยู่แล้วลองเข้าไปดูกันได้ สีก็อย่างที่บอกลองเข้าไปดูในเว็บเอาละกันหรือถาม LINE @iLoveToGo มาว่าสีตอนนี้มีอะไรบ้างเพราะสีเขามีเติมมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันไปเลย ข้างในมี RFID box แต่ด้านนอกไม่มีนะ RFID box จะอยู่แค่ด้านใน RFID box ก็คือการป้องกันพวกโจรกรรมข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ข้อดีก็คือมันสามารถใส่แบงค์แบบไม่ต้องพับได้แบงค์หมื่นเยนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยสามารถใส่เข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องพับนะและข้างในก็จะแบบมีช่องแบ่งเยอะกว่าค่อนข้างเยอะเนี่ยมันใส่ของได้เยอะมาก อันนี้ไปญี่ปุ่นมาเงี้ยพวกใบส่งใบเสร็จก็ยังอยู่ในนี้อยู่ แบงค์ญี่ปุ่นเงี้ยก็ไม่ต้องพับ สามารถใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็มีช่องข้างหลังใส่มือถือได้อ่ะ Samsung S22 Ultra เงี้ยใส่เข้าไปได้ ประมาณนี้แบบนี้ได้นะ มันก็เลยเหมาะ กับ หลายๆคนนะ โดยเฉพาะแบบ เวลาคุณสุภาพสตรีบางทีเราต้องมีกระเป๋าใบเล็กเอาไว้ลงไปทานข้าวนะบางทีเราแบบแค่คล้องไปแค่นี้มันก็สามารถเอาลงไปทานข้าวได้ละไม่ต้องแบบถือกระเป๋าพวกกระเป๋าถือใบใหญ่ๆลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกกว่า พอถึงเวลาลงไปทานข้าวกลางวันเราก็แค่เอากระเป๋าใบเล็กใบนี้ออกมาใช้สะดวกมากๆนะมีช่อง ให้ใช้เนี่ยหลากหลายคือจริงเหลือเฟือบัตรเบิดอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้หมดข้างหน้าจะใส่ปากกาใส่อะไรงี้ก็ยังได้เป็นคลัชได้แล้วก็ข้อดีของไอ้คลัชอันเนี้ยมันคือมันหมุนได้แบบนี้ สมมุติเราไปเดินตลาดเนี่ยเราสามารถถือแบบนี้ก็ได้ เพื่อป้องกันคนมาแอบล้วงกระเป๋าเราใช่ไหมแล้วก็ ถือแบบนี้พอเวลาเราจ่ายเงินปุ๊บเราก็แค่หมุนออกมา เพราะว่าจุดตรงนี้มันหมุนได้ หมุนมาเปิดปุ๊บ หยิบจ่ายตังค์ให้เขาเสร็จปิดกลับแล้วก็บิดกลับมา อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ใช้งานได้ work มากๆกับเวลาที่คุณต้องการกระเป๋าใบเล็กๆ เป็นกระเป๋าถือสักใบหนึ่งนะไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรือจะใช้งานอยู่ในออฟฟิศของคุณนะประมาณนี้ ส่วนอีกใบหนึ่งที่เพิ่งมาแล้วก็มาแรงที่สุดตอนนี้ ซึ่งผมชอบใบนี้มากๆก็คือตัวนี้เป็น Zip Card Pouch เป็นอีกใบหนึ่งที่มาล่าสุดแล้วก็เป็นซีรีส์ล่าสุดของทาง Alpaka ที่เป็นสาย Zip Pouch สิ่งที่แตกต่างไปเลยระหว่าง2ซีรีส์นี้เนี่ยคือวิธีการดีไซน์ของเขา อันเนี้ยช่องเปิดหลังของเขาก็ยังต้องเป็นซิปแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยวิธีการที่เขาดีไซน์ใหม่ก็คือว่ามันเปิดเป็นสระอาอย่างนี้แล้วกันนะปุ๊บให้เห็นจะบอกเป็นตัว L ก็ได้เป็นสระอาก็ได้ปุ๊บพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยข้อดีของเป็นแบบเนี้ย มันใส่ของได้เยอะมากเนี่ยมันใส่แบงค์ใส่อะไรได้แบบเยอะสุดๆเลยอะเพราะว่าการเปิดมันเปิดได้กว้างกว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบคือไออันเนี้ยสมมุติว่าใส่บัตรอาจจะได้10ถ้าตามสเปคเขาบอก10ถึง12ใบนะถ้าใส่เข้าไปเยอะๆอ่ะมันก็จะค่อนข้างแน่นเวลาเอาออกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะติดขอบต่างๆได้ในขณะที่ตัวเนี้ยถ้าคุณใส่ของเยอะๆเวลาเอาออกก็ยังสะดวกเพราะว่ามันกางได้แบบนี้เลยนะแล้วก็มีช่องข้างในแล้วก็ข้างในก็เป็น RFID box เหมือนกันตัวเนี้ยก็เลยเป็นตัวที่ผมแบบค่อนข้างประทับใจกับมัน อันนี้ใส่บัตรได้ถึง 20 ใบเลยนะ ตัวนี้แบบเขาบอกว่า max เนี่ย 12 ใบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เนื่องจากตัวเนี้ยพอมันเป็นลักษณะของซิปแบบนี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีพื้นที่เผื่อไว้ให้หัวซิปแล้วก็พวกจุดเย็บอะไรต่างๆเนี้ยทำให้อันนี้มันต้องเผื่อความกว้างไว้ค่อนข้างกว้าง เพราะว่า รูตรงเนี้ยบัตรเครดิตต้องลงได้ แล้วมันก็ยังต้องเผื่อหัวเผื่อตัวซิปเผื่อจุดเย็บเผื่อหัวซิปเผื่ออะไรอย่างนี้ แต่ว่าในขณะที่ตัวเนี้ยเขาดีไซน์ให้ทุกอย่าง มันอ้อมมาถึงสุดทางเลย เพราะฉะนั้น มันไม่ต้องมี เหลือเผื่อ space เอาไว้เป็นหัวซิปอะไรอีกแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยระยะอ่ะมันเล็กลงกว่าตัวนี้อีกเยอะเห็นไหมตัวความกว้างอ่ะมันก็หายไปค่อนข้างเยอะ มันก็ทำให้มัน compact ลงอีกอันนี้คือสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะแล้วเวลาใช้งานก็ค่อนข้างง่าย แต่ว่าก็แล้วแต่บางคนก็ยังชอบลักษณะนี้อยู่ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะได้เรื่องของพวกช่องซิปหลายช่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีการแบ่งเก็บที่มีความซับซ้อนได้มากกว่า ในขณะที่ตัวนี้การจัดเก็บของมันน่ะการแบ่งช่องของมันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัวนั้น เพราะนั้นอันนี้แล้วแต่การใช้งานสำหรับผมใช้เก็บแบงก์เก็บบัตรนิดเดียวผมก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสผมก็เลยชอบตัวนี้ค่อนข้างมากกว่านะประมาณนี้อันนี้แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของคุณละโอเคครบถ้วนเรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้น่าจะเคลียร์ปัญหาให้หลายๆคนได้กับเรื่องตระกูลซิปของทาง Alpaka ก็จะมีทั้งเนี่ยแหละเพา ซิปเพาโป Zip card holder Zip card pouch Zip clasp เนี่ยเยอะมาก คลิปนี้ถือว่ามาเคลียร์ให้หายงงกัน ถ้าคุณงงคุณลองดูคลิปนี้เสร็จแล้ว คุณค่อยไปดูคลิปย่อยๆ ที่มันเป็น detail ของแต่ละตัวก็ได้ เพราะว่าแต่ละตัวก็จะมี detail ของเขาอยู่ ส่วนเรื่องสีก็ย้ำอีกครั้งว่าถ้าคุณดูแล้วเอ้ยอยากได้ตัวนี้ละ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามีสีอะไรบ้างทักเข้าไปที่ Line @iLoveToGo หรือจะเข้าที่ www.iloveto.com/shop ก็ได้ ลองเช็คสีอย่างในนั้นดีกว่า สีแบบวาไรตี้สุดสีหวานๆชมพูม่วงก็มีแต่ว่าพวกนี้จะหมดไวเพราะมีของไม่เยอะแล้วแต่ช่วงเลยลองเข้าไปดูกัน สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาที่ Line @iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ รวมไปถึงช่องทางอื่นนะในการสั่งซื้อก็ www.iloveto.com/shop แล้วก็ Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop ได้ทุกอันเนี่ยพวกนี้มีให้ซื้อทุกช่องทาง ยังไงก็ตามแต่ก่อนที่จะสั่งซื้อสินค้าตัวไหนของทาง iLoveToGo เราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ Line @iLoveToGo นะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่นของสินค้าที่คุณต้องการอยู่ก็ได้ ลองถามเข้ามาที่ทาง Line แอดดูแอดมินเขาจะตอบคุณเองว่าเออตัวนี้มันมีโปรอยู่ไหมหรือมีอยู่ช่องทางไหนต้องใช้โค้ดอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเขาช่วยคุณได้ แต่ไม่ได้การันตีนะบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีคุณทักเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเขาบอกคุณแล้วถ้าคุณ happy กับช่องทางไหนคุณก็เลือกเอาเลยนะประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม